ตัวนะ เดี๋ยวพวกดอน ฮะ
ตาเติบ
ถ่ายเติมมา
อันนี้เยี่ยงเนื้อคนนี้ว่า
จะเป็นไว้ดีเนี่ย
อีแกงส้มมีต้มส้มดีแต่หน้าก้าวลูกก้ามเก๋แล้วแต่ว่า
ไอ้ยานะ
เนี่ยพี่นี่ จุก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 
แม่หม้อตัวนะ
พี่นุ้ย แต่หม้อธรรมดาพี่นี่ นี่พยาบาล
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวนกจังเสียฮะเนี่ย เดี๋ยวว่าปลาเม็ดไปเลย ผมกินเม็ดปลา ไหนบุญน้ำมาก
มากันไหน
ใส่ไม่จักอ่ะ
ได้กล้องไว้น้ำไว้ซึมๆอยู่มั้ง อ้าวปะเนี่ย ยืนไม่ได้
รถตา ใส่เลย
โตหัวโจรเร็ว
โตก็โจรตัวเติบแล้ว ยักโก้ตา ยักโก้ ยักโก้ ตัว ลูกโม่เหลา
โม่เหลา
ลูกโม่เหลา โม่เหลา
โจร
นี่ นี่ ครับ
หยอกอันนี้เลย นี่ หยอกอันนี้
เติบ เติบ เติบ
เฮ้ย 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 โอ้ นี่เฮ้ย
ดูเลย ดูเลย
จับไม่ลง
ขึ้นได้ ขึ้นได้ครับ
เดี๋ยว
มึงกัดปุกอีตายอะฮะนะ แต่ว่ามันตบตบตึงลุดเลย
มันบาด
ปนนั่นลูกหมอ ไหน ไหน
เนี่ย
อยู่หลัง
ยาเลย รู้จักนะ
เอ้ย จัด
ปลาโอน ปลาโอน น้อย เข้าทุ่งทำไมหรอ ป้าน เปลือ
ให้อาดไป นี่ทำไม่ลง ไม่ลง
แต่ว่าได้เป็นเบอร์นะ
กล้องใจอยู่อันนี้ถ้าไม่ลงนี่
ร้อน ฮะ
ตาเติบ ตาเติบ
ถ่ายเติบมา
อันนี้เยี่ยงเนื้อคนนี้ว่าอี
จะเป็นไว้ดีเนี่ย
อีแกงส้มมีต้มส้มดี แต่หน้าก้าวลูกก้ามเก๋แล้วแต่ว่า
เบอร์อยู่แก่ต้นก้ามพอดีนะ
อันนี้นี่ครับ เบอร์ทุกไม่เลยแล้วก้ามเบอร์นี่รุ่นนี้นี่
รุ่นไหน
นี่ นี่
ไหน
อันนี้ไม่ใช่หมอธรรมดา นี่ศาสตราจารย์นายแพทย์ด็อกเตอร์ได้ช่วยแล้วนี่ รุ่นนี้
แต่ปลาสดได้เล็กนะ แกงส้มข้าวเปียกใช่ไหมแกงใส่กินนู้ใช่ไหม
ครับ
กินนู้นี่ว่าอะไรกินลำบากกันนะ
แล้วกันต่อเนาะเราเห็นดีว่า
ต้อง
เราผูกก้าวก้าวได้แล้ว
ใช่ หลังคนมันจะโตไม่กล้านะวะ ค่ายแพงค่ายแพงเหมือนว่าได้กินทำยากันนะ
นี่ได้หายนี่หนวดนี่ครับ
นวดเปลือ
ได้หนวดตีนได้ก้นหนวดตีน
ถ้าเราอยู่บนแควไปก่อน ทำเปลี่ยนยังทำ
ไอ้เม็ดมันพุ่งคอนะ ป่าคั่วดิ นึกถึงยานึกถึงไม่เต้าแต่เล็กนะ
อืม
หนังนึกไม่ทำเลยกับพวกแฝกไอ้ลูกค้ามนี่กับวายกินเวลาช่วงเดียวมันกัดแค่นั้นนะ
ดูนี่แกก้ามเปียกนะ
เดี๋ยวหน้าดูไม้ได้ตำหนังแกงนมจีน
แขวก นั่นไง
ไม่มันข้าวไอ้นั่นแต่เลยดูหยดเทียมแต่ว่าเรียนดูตามจุดหยดเทียม
อ่าเนี่ย
อีช่วยกันยี่จังนะ
ต้องช่วยกันเลย
ช่วย
เดี๋ยวเอามาทากินนู้เดี๋ยวผมยีเองเหรอเดี๋ยว กินนู้มันแก่อุดร
มัน รุดอย่ารุดเปลือกไม่ได้รุดอ่ะ
ครับ
กิโน่ตอมก่อนครับ เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวมัน หาย
วันนี้เรานำเสนอเมนูกับแกงส้ม ปลาว่ามันกินนู้นะ
ครับน้ำปลาหม้อมันกิโน่
ก็เป็นเมนู กินนู้นี่ตามฤดูกาลนะ
โอ้
มันเข้าช่วงพอดีเลย
ปลาเนี่ยตรงนี้
ที่มันกลองซิงบางนี้กุกดอนเด้อ
ใช่อะ
กินนู้ไม่แพง
ใช่อะ
ช่วงมันจะแพงช่วงดูช่วงประมาณเดือน12เดือนอายอย่างนู้นมันจะแพงไง
อ๋อ
ถึงช่วงนี้มันจะทุกข์เลยแหละ
นั่นแล้ว
เอาเรื่องมาทำเรื่อง
เล้งเลยเล้งดีกว่าได้
เอาบอกฮัน โอ้กับบอกนะซาตรงกันลาวดิเรา ใช่ตรงกันนี่สว่าน
เต็งเอง
ไว้
พอดีเลย
ยกแล้วเหรอ
ตัวจะเบาจะเบา
มาจากไหน
เจอต่างเจ้าบ่าวเจ้าเจ้า
ที่ลามาเดี๋ยวนี้วันที่มาตั้งตีเนี่ย
ไม่ถึงจะได้บานตุงลาว
ขี้นูนัดดีนะ
ทำทานนะปีนี้
สุกประมาณสัก 80% ครับ
ลิ้นน้ำก่อนลิ้นน้ำก่อน โอ้ยร้อนร้อน ก่อนลิ้นน้ำก่อน ต่อเดี๋ยว เราเก่งไม่นานเลยเดี๋ยวผมมันทุกอยู่ส่วนนึงแล้ว เอาจริงเลยปีนี้
น้ำปรุงแล้วนะ
กำเปียกลงไปเลย
ลงข้ามเปียกเลยครับ นี่กูร้อน
ครับ
เฮ้ยแกรมมายันบดีเลยนี่
เนี่ย
เฮ้ยมัน เพราะคู่กัน นะ ได้เลยใช่ไหม
หยาดนี่ไม่เปลืองเอา
เงาจ้ะ
ต้องจำไม่ต้องจำหรอกเน่า
เอาความหอมไหมนะ
อันนี้ต้องจำนิด
มันนี่ความเปรี้ยวมีความหวานนะอะไรลูกกระเบียกนะ
อันนี้ เราวายเป็นหลอกบ้างนะทำเยอะกันนะ อย่าโทษได้ไหม
เพราะว่าหล่น
เออเนี่ย
หน้าแกงร่องตัวนะกันหมดที่หยาดนัดดีนัดต้มจุ่ม
ย่างไอ้นั่นน่ะ
จับกระปึ้งเลยนี่ ต้องยังโคลกหลายต้มไหมนะเด็กๆนะ ไอ้โคลก
วันนี้เสียงอาจจะ บือบาบือบาอีกกับลมแรงยังนะมันเราวันนี้นะ
นี่
เนี่ยก็ว่ามันลมวาวนะ
ดูนี่ปะเนี่ยพี่เนี่ย เดือน3เดือน4
น้ำปรุงยังมา
เอาเลย
เอาเครื่องลงเลยครับ
ลงไปเลยอย่าเสียเวลา
เครื่องแกงบ้านเรากับเครื่องแกงส้มปักใต้นี่ครับ
ที่เมงวันนี้ไปเด้อ วันนี้ที่เมงวันนี้มีเวลา
มันร้อยอยู่แล้ว มองนี่หยิบรีแป้งจังเดียวนะ
อันนี้
มันช่วงที่ว่าน้ำท่วมเลยกว่าซื้อคนปลูกไม่ทันหน่อยนะตอนนี้หยิบรีประมาณโลประมาณ200 300อยู่ ครับตามด้วยน้ำล้างครกครับ
นี่เครื่องที่เมงมันจะเลยยับยับไปปีนี้ อีเมน ว่าเตรียมบางที มันไม่ไกลเนียนครับ
แต่ตึงควันจังนี่น้ำเกลือนี่ก็ลงเรื่องการเผาไหม้อยู่
ไม่ปลื้อเราทำกับข้าวเราก็เราไปใจเราจุดเล่นที่เรา ตัดหวานกับน้ำผึ้งนิด น้ำผึ้งเวนก็ได้นะนี่น้ำผึ้งปี๊บ
อย่านะตัวนะ
วับลงไปเลยครับ
เล่ซีซั่นของน้ำแกงส้มล่ะ
ปรุงเดียวโรเรื่อง อีนู้ลงไปเลย
มันกี่นูครับ
นี่ก็น้อยผู้บ่อหน้าเม็ดก่อนปลาเดี๋ยว
มันจงน้อยนะ
แต่งก็
แต่งมันจงน้อยครับ
น่าดีนะน้ำบนนี้นะไปจดมั้ง
เห็นลูกอ่ะ
จิ้มได้ด่าถึงไรมั้ง
หน้าบอดี น้ำแกงช่วยจังเสียบอดี
จิ้มได้ก่อนด่า
ลมแรงจังวันนี้ครับ
จากไว้จากยึดตึงกา
ด้วยความที่ว่าเราใช้น้ำลูกข้ามเปียกนี่มันจะมีความหวานผลอยู่ในอย่างมา
น้ำสีมันจะสวยปีนี้ถึงกับมันมีความเนื้อกันแหละ
ครับ
มันไม่ใช่มัน
แต่ว่ามันจะมีความหวานน้ำมะนาวลงเลยครับ ครับ ลูกข้ามเปียกนี่แต่มันคืออาจจะมี
มันเปรี้ยวมันไม่จี๊ด
มันไม่จี๊ดครับมันจะมีความหวานอยู่ปนๆอยู่ครับ
โอ้ยาวลูกนาวลูกไปอ้อมเลยไปเด้อ
นี่จัดปลาโม่ตัวจะอะไรดูหยาดคุ้มค่าเท่านี้นะ ครับ
พวกมันกินนู้มันข้าวกันเลย
ปลำไปเจียวลอยน้ำลอยคออยู่ว่างได้มาแต่ละตัวครับแต่ว่าคุ้มค่าครับ
ดำเม็ดผมตัว
หรือมั่งเราจัด
คือหล่น
แกงส้มปลาบอกว่ามันกินนู้นะ
เนี่ย
ปลาส้มลบนะ
กับ เด่นปลาโม่ใช่ปะ แน่นๆอยู่เดียว
แม่หม้อตัวนะ
เดี๋ยวกินโอ้ย แต่หม้อธรรมดาปีนี้ นี่พยาบาล
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟล่วง
ลุกแล้ว แกงส้มลุกแล้ว
เออล่วง
แกงส้มลุกแล้วครับครับมาแต่กินแกงส้ม แกงส้มมาด่ะ
จัด
เริ่มตั้งแต่นอนเลย
ได้ลมหัวหินขึ้นได้นะลมนะ ลมปัดร้อยตรงนี้
นี่ตั้งกันเลยนะเอา
ลมมันใจเลยเลย
เติมมากับแกงส้มตั้งเลยกันเลย
แกงแต่จำแกงแต่จำ
ชุดเติมมาจากแกงส้มมันนะ
กินข้าวน่ะ ข้าวน่ะ
เดี๋ยวตาข้าวเลยเดี๋ยวนะ
มูตักเออรอบปลาหม้อตัวเตอไปหน่อยโอ้ยยกก็ได้
น้ำปลาละน้ำปลาละ
หวาน
หวานปลาทด
หวาน
นี่แหละกินนู่นเลยนู่น
เฮ้ยนี่ตาหมากๆนะ
กินเรากินที่
ได้ข้าวตัวนี้ตัวนี้
ลาบลาบนะ เออเน้นปีนัวปลาลาด
แกงส้มแม่เฮ้ยล่อมาแต่บ้านกลั้น
ไอ้เลยตำก็เปียวเป็ดเลย
ไม่เป่าอุ่นเหรอเดี๋ยว
ก็เปียกแกงร่ม
จำได้ตัว
อย่า
อ๋อนี่ตัวนี้เราจะจองใช่ไหม
มันเราจองตัวใหญ่ดูหนูแต่ว่ามันอ้วนเนาะ
แบบนี้
โคตัวนี้เมีย
ไม่แก่ไม่ก้าว
นี่ยำกุ้งหน้านะ
ยำกุ้งหน้า
กุ้งหน้ากับลก
กับลงมาละ
กับลกมาละ
กุ้งหน้าติดต้น
สดสดสดเลยสดเลย สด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  ใช่ไหม
ครับร้อยร้อยกับร้อย
ไม่ร้อยคือแล่ปลานัวเนาะนู้แล่นู้ตานู้
ว่าชนกันแล้วในตานี้
มาอีกจานหนึ่ง กับจานเดียวไม่พอเลยครับเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเก่งร่มครับ
มันน่ะ
น้ำเก่งด้วยนะเนี่ยมัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอดถึงบรรยากาศกันดีบรรยากาศตรงทุ่งมันนี่ครับ
มันแกงหัวเลยนะ
กินเก่งจ้อมกินเอาเกาไหมนะ
แม่ตักกุ้งไม้
บรรยากาศมันนี่ใช่ไหมเฮ้ยถึงกับข้าวมันร้อยเกตริบแต่ว่าบรรยากาศมันก็ร้อยมากใช่ไหม
กับข้าวอะไรก็ได้จะได้นางลมวงกัน
มาลาขี้นกยัง
นางแป้งเจื้อคุณรักกันนึกอย่างไรมาได้ก็ อย่างไรกินนั่นนะ
ได้แรงออกพี่น้อง แกงปลาหม้อมัน
พี่
ลอยจังอู้
ว่ามันได้แรงออกนี่ญาติ
เรียกจวนไม่ไหว คนนู้นกับเราจ้องคนนี้กับเรา ไม่แล้วไปดอนมันมาแจงอะไรโน้มาแจงแกลุงอะไรไปดอนอยู่เราไม่กลับรถมั่งว่าเจ้าเลยต้องตอนเที่ยงกูเลย นั่งกันนั่นอย่างนี้รถตอนช่องตอนนั้น
นี่พอวันเย็นนั่นก็ลืมเอาหัวข้าวคอกันนะ ถ้าตามแต่ไหนก็ขับตานนึงนี่ก็แค่เอาหัวที่ดู แล้วมันกินว่ากัน
ขึ้นตอนเดียวนี่นะ
โอเค